ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยใช้อูล่องโมเดล โรงเรียนบ้านอูล่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต สาม ความเป็นมาและความสำคัญ จากจุดมุ่งหมายและหลักการของการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นในเรื่องคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โดยให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของการศึกษาขั้นพื้นฐาน นั่นคือระบบการประกันคุณภาพภายในและระบบการประกันคุณภาพภายนอก โรงเรียนบ้านอูล่อง จึงได้พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยใช้อูล่องโมเดลมาเป็นกระบวนการในการดำเนินงาน ซึ่งยึดหลักกระบวนการบริหารงานอย่างมีคุณภาพหรือวงจร พี ดี ซี เอ โดยมีผู้บริหารครูผู้เรียน ผู้ปกครองชุมชน ภาคีเครือข่าย เข้ามามีบทบาทร่วมกันในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษา และส่งผลให้สถานศึกษาได้รับความเชื่อมั่นจากสังคมว่ามีความสามารถในการจัดการศึกษาให้เรียนดีมีความสุข วัตถุประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านอูล่อง สอง เพื่อส่งเสริมครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านอูล่อง รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้มีส่วนร่วมและมีความเข้าใจในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เป้าหมายเชิงปริมาณ ร้อยละ เก้าสิบห้า ของครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านอูล่อง รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมและมีความเข้าใจในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียนบ้านอูล่อง มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่พัฒนาขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน สังคม สอง คณะครูและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษาและตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีผลต่อการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดความร่วมมือในการดำเนินการประกันคุณภาพตามแนวทางที่สถานศึกษากำหนด สาม โรงเรียนบ้านอูล่องพัฒนาการบริหารการศึกษาอูล่องโมเดล จัดการคุณภาพการศึกษาและมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แรงบันดาลใจในการคิดค้นนวัตกรรมโรงเรียนบ้านอูล่องได้ตระหนักถึงความสำคัญของระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งเน้นเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โดยเริ่มจากวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของสถานศึกษา ปัจจัยต่างๆโดยรอบ และร่วมกันหาวิธีการที่จะพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ซึ่งผู้บริหารสามารถบริหารจัดการระบบภายในสถานศึกษา สร้างองค์กรที่เข้มแข็ง นำไปสู่ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในองค์กร เล็งเห็นความสำคัญในการสนับสนุนและสร้างโอกาสทางด้านอาชีพให้แก่ผู้เรียน โดยขอความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และยึดถือความเชื่อที่ว่า คุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านอูล่องจะสามารถพัฒนาเติบโตและเจริญงอกงามได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีดำเนินการตามขั้นตอนระบบและกลไกการประกันคุณภาพการศึกษา ขั้นตอนการวางแผน มีการสำรวจความต้องการ จัดทำข้อมูล ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ขั้นดำเนินการ ดำเนินการทำแผนปฏิบัติการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้สู่อูล่องโมเดล ขั้นประเมิน มีการตรวจสอบและนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน ขั้นปรับปรุงและพัฒนาจัดทำสรุปและรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านอูล่องได้ให้ความสำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่การปฏิบัติ โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และสร้างความตระหนักในบทบาทหน้าที่ของครูและบุคลากร โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหาของโรงเรียน สอง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และกลยุทธ์ สาม การวางแผนเชิงกลยุทธ์โดยร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านอูล่อง แผนปฏิบัติการและแผนพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สี่ มุ่งเน้นผู้เรียนตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า มุ่งเน้นการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติและงานวิชาการ ตามกลยุทธ์โครงการโดยใช้อูล่องโมเดล U Unity ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขององค์กร มีการสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน มีแนวปฏิบัติร่วมกัน บุคลากรเดินไปข้างหน้าในทิศทางเดียวกัน L Leadership มีภาวะผู้นำสามารถบริหารจัดการระบบภายในสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐาน สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง O Occupation สนับสนุน ผลักดันให้ผู้เรียนฝึกอบรม และสร้างโอกาสทางด้านอาชีพ ทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร ให้ผู้เรียนทำงานเป็นและมีงานทำ ตามพระราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ N Network มีเครือข่ายที่ร่วมกันพัฒนาด้านการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน G Growth Mindset แนวคิดขององค์กรที่เชื่อมั่นว่าผลสัมฤทธิ์และคุณลักษณะของผู้เรียน ศักยภาพของบุคลากรและประสิทธิภาพของสถานศึกษา สามารถพัฒนาได้ผ่านการเรียนรู้และฝึกฝน การเติบโตเจริญงอกงาม หก มุ่งเน้นผู้ปฏิบัติและสร้างทีมงานร่วมคิดร่วมทำให้ขวัญและกำลังใจ เจ็ด ประเมินผลวิเคราะห์และจัดการเรียนรู้เพื่อตรวจสอบทบทวนคุณภาพ แปด ผลลัพธ์นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาพรวมสูงขึ้นบุคลากรได้รับการพัฒนาเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้มีคุณภาพและมาตรฐานที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานจากการดำเนินงานระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านอูล่อง โดยใช้อูล่องโมเดลทำให้โรงเรียนบ้านอูล่องได้รับการประกันคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศสามมาตรฐาน สถานศึกษามีระบบกลไกการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่พัฒนาขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพมีระบบการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานควบคุมคุณภาพอย่างเป็นระบบต่อเนื่องมีคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลมากมาย ครูและบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนและการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาตั้งแต่การมีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐานและการกำหนดค่าเป้าหมายโดยใช้ข้อมูลสารสนเทศ จากการประเมินการปฏิบัติงานจริงของครูมาใช้เป็นฐานไปจนถึงการมีส่วนร่วมในการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตามและตรวจสอบให้ข้อเสนอแนะและใช้อูล่องโมเดลมาใช้ในระบบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษามีการประเมินคุณภาพประจำปี เป็นการประเมินแบบองค์รวมยึดหลักการตัดสินระดับคุณภาพมาตรฐานร่องรอยหลักฐานเชิงประจักษ์ มีการทบทวนผลการประเมินโดยบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิมีประสบการณ์เพื่อร่วมวิเคราะห์และให้ข้อสังเกตข้อเสนอแนะเชิงพัฒนาและปฏิบัติงานประเมินแบบกัลยาณมิตร ผู้บริหารและครูมีส่วนร่วมมือมุ่งมั่นและกระตือรือร้นในการทำงานร่วมทำงานเป็นทีมรวมถึงการดำเนินงานด้านงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ครูและบุคลากรมีขวัญและกำลังใจมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษานำไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานและส่งผลในการพัฒนาระบบงานประกันของสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ปัจจัยความสำเร็จผู้บริหารส่งเสริมให้ครูและบุคลากรในโรงเรียนมีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงานของระบบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ถ้วยพระราชทานโครงการประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติครั้งที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผ่านการประเมินการอ่านการเขียนภาษาไทย อ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านอาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าระดับประเทศ ชนะเลิศกิจกรรมการประกวดนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลรองชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเหรียญทอง นวัตกรรม Best Practice กิจกรรม Active Learning ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูมีความตระหนักในบทบาทหน้าที่และทัศนคติที่ถูกต้องต่อการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาจนได้รับรางวัลมากมาย ปัญหาและอุปสรรค ครูบางท่านยังขาดทัศนคติที่ถูกต้องต่อการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ทำให้ยังมีความรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองไม่เต็มความสามารถ ข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาเชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญมาอบรมให้ความรู้เรื่องของการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา เพื่อให้บุคลากรภายในโรงเรียนได้ทราบแนวทางปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ ทางโรงเรียนจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาส่งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต สาม และเผยแพร่ไปยังคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน